คงต้องใส่หน้ากากใส่ยัน
วัดพังม่วง ครับวันนี้พาแม่บ้าน
ไม่ใช่ใส่หน้ากากสวมแมสนะคุณโยม
มาทำบุญ
นี่
วันคล้ายวันเกิดนะครับก็มีพี่น้องประชาชน
หากเราต้องเป็นคนซื่อสัตย์เราคงแข่งขันสู้คนอื่นไม่ได้แน่นอน
นะครับเข้ามา ทำบุญมาขอโชคขอลาภนะครับ เพราะว่าใกล้วันหวยออกแล้วพี่น้องบอกตรงๆ
พอพูดจบแข่งขันก็จากไปอย่างไม่ใยดีไม่มองความซื่อสัตย์เลยว่าซื่อสัตย์เป็นอยู่อย่างไร
นะครับ ที่วัดนี้ ก็ พี่น้องประชาชนก็ค่อนข้างจะ
ได้แข่งขันก็ไป
หนาตาเหมือนกัน
ทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ดังก้องทั่วท้องทะเล
นะครับเดี๋ยวผมจะเสี่ยงโชคให้พี่น้อง ได้
พายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง
นำไปเป็นข้อมูลนะครับนี่คือเสียงจุดประทัดนะครับ
ซื่อสัตย์ที่กำลังอยู่ในความหมดหวัง ก็จะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียพี่น้อง
พอพูดเสร็จความสุขก็หันหัวเรือห่างออกไป
นะครับ ชอบตัวไหนเลือกเอาพี่น้อง
นี่ ความสุขนี้หนีความซื่อสัตย์ออกไปไกลเลยคุณโยมตอนนี้ในเวลาต่อมาเรือ
พี่น้องเอฟ ซีช่องนนท์ นาวิน Channel นะครับถ้า ที่ อยากเสี่ยงโชคนะครับก็มีโชค
ชื่อว่าตำแหน่ง
ให้เสี่ยงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดูนะครับ
ก็แล่นใกล้เข้ามาอีกใกล้เข้ามาอีกใกล้เข้ามาซื่อสัตย์ทุกขณะรีบตะโกนขอความ